ไม่จ่ายเรียกมาลีเลยลูกกะลี มาเข้ามาเซิร์ฟสามสามเลยศูนย์เก้า มาเลยศูนย์เก้า ไม่จ่ายลูกกะลี แค่นั้นแหละ
ผมลูกน้องพี่มาลีนะครับ
ลูกแคนกูก็มาดูด้วยว่ารอบที่แล้วลูกแคนกูไม่ได้มาดู รอบนี้ลูกแคนกูมาดูด้วย
ว่าเป็นพยานด้วยใช่ไหม
เป็นพยานเลย
ถ้าไม่จ่ายก็รู้กัน
ผมดูด้วยนะ
ไม่ต้องเสือกไม่ต้องเสือก
ดูด้วยดูด้วย
ดูพ่อมึงอะ
เอาดูแม่มึงไงสัตว์
โอ้ มึงเก่ายังวะ
ว่ากูจะมาดูก็มาด่ากูไอ้ควายไอ้เหี้ยเลย
เสือกเสือก
ต้องซื้อต้องต้องซื้อตั๋วมามาเช่าดูครับผม
ตัวละห้าสิบบาท
เท่าไหร่เดี๋ยวกูจะซื้อเนี่ย
<laughs> เท่าไหร่เนี่ยชีวิตมึงอะแลกกับตั๋ว <laughs> เออไอคนที่บอกว่ากูมาสร้างกระแสแบบว่าดราม่าแบบว่าจัดฉากกูไม่จัดหรอกครับไร้สาระเพราะว่าคนอย่างกูอะกูยอมรับว่ากูหิวตังค์อยู่แล้วโอนมาให้กูกูไม่โอนกลับด้วยกูยอมรับในตัวกูหิวตังค์อยู่แล้ว
สวย
ใช่ป่ะ กูเป็นคนหิวตังค์อยู่แล้วของกูหิวทำไมอะ
อะไรผมอยู่ด้วยผมลูกน้องพี่มาลี
ไอ้เหี้ย
แอดมันอยู่ไหมเนี่ย
User joined your channel
กูลงเซิร์ฟไม่ได้
แค่นี้มันขี้หีใช่ไหมพี่
แพ้หรือเจอนอกเกมเออมึงไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวรอแอดมินมาก่อนเถอะ แอดมินกูเข้าเกมไม่ได้เฉย
ไม่จ่ายเรียกมาเลยเลยลูกกะหรี่ ตัวละห้าพันนะนับนับสามเลย
สามสองหนึ่ง
เว้ยยึดแม่โดนละ
สองเม็ด
หวยเอ้ยคนในแข่งเงี้ยทำควยเลยวะ
สู้ๆครับพี่สู้ๆครับพี่มาลี
พวกเอาสู้พ่อมึงอะเย็ดแม่โดนละโอ้เข้าเซิร์ฟไม่ได้อีก
นับนับ
หนึ่งสองสาม
มีคนไก่ลงมานะ
เฮ้ย
มืดมืด
ไก่ลงมาเยอะ
ไอ้เพื่อนเพื่อนเราขอดูได้ไหมเราขอดูเราขอกูอ่ะเฮ้ยหนี
ไม่อยู่อยู่ผมดู
ยังไม่ได้
เฮ้ยทำไมมีคนเข้ามาเสือกอะเฮ้ยยิงกูทำไมอะ
โปแตกโปแตกโปแตกแล้ว
เฮ้ยมึงเอาโปรมาทำไมอะ
อะไรโป
โปแตกแล้วพี่มาลี
โอ้อะไรอะอยากได้ตังค์จนเอาโปรมาเลยเหรอ
เฮ้ยแป๊บนึงดิ
พี่บูมาเอา
แอดมินมาแล้ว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 
เย็ดแม่แอกก็ไม่ยอมมาแต่แรกนะเว้ย
เคลียร์เลย
เอานี่แหละครับเอาเซิร์ฟนี้แหละ
เอานี่แหละเอานี่แหละ
เนี่ยเนี่ยเตะเตะตัวเนี้ย
เดี๋ยวผมแค่มาลีเดี๋ยวผมมาลี
อันนี้อันนี้ลูกแคนผมอันนี้ลูกแคนผม
แค่ลูกแคนไปนะ
ให้ลูกแคนดูเป็นพยานด้วย
โอเคโอเค
ครับ
แอดมิน
พร้อมยังครับ
ตัวละเท่าไหร่อันนี้ตัวละอย่าเพิ่งนะตัวตัวเท่าไหร่นะตัวเท่าไหร่นะ
อะไรนะอะไร
ตัวเท่าไหร่
ตัวห้าพันไงมึงบอกไง
ไหนอ้าวไหนบอกว่าตอนแรกสองพันห้า
เออแล้วของมึงยังไงก็ได้มาเออเอายังไงก็ได้
พูดจาดีๆหน่อย
กูมาได้ใจแล้วกูไม่ได้หวังเงิน
มาเลย
หวังเงินกูไม่ได้หวังเงิน
พร้อมยังครับพร้อมยังครับ
เอาเลยครับ
มึงไม่มีทางจ่ายหรอก
อ่าสามสองหนึ่งเริ่ม
โอ้ยเย็ดแม่แตกแล้ว
ก็สองเม็ดพอ
ปากดีเย็ดแม่รอบนี้ตั้งบังเกอร์ได้มากูเพราะกูถนัดตั้งบังเกอร์กูอ่อยให้มันด้วยสองตัว
ถ้าเกิดพี่เอาจริงมันสู้ได้ใช่ไหม
พี่โดนัทพี่มารีบอกตานี้ตั้งโลได้พี่ ตานี้ตั้งโลได้พี่พี่มารีแกบอก
บอกว่าบอกเมื่อกี้กูกูติดมันห้าพันเดี๋ยวกูเอาอีกสองตัวกูไม่ยอมหรอก
ตัวพี่ขอตัว
พร้อมยังครับพร้อมยังครับ
ไอ้เหี้ยบู
พร้อมยัง
อะไรอะไรอะไรกูเอง
พร้อมยังครับ
นับเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลยไอ้เพิ่งอย่าเพิ่งตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวละหมื่นเลยเอาป่ะมึงใจป่ะ
อะไร
ตัวนี้ตัวละหมื่นเลยเอาป่ะเบสเซ็ตหมื่นห้า
อุ้ยแล้วแต่มึงมึงมีตังใจหรือเปล่ามาลี
มาเถอะไม่จ่ายกูลูกกะหรี่ไม่จ่ายลูกกะหรี่
ไอ้สัตว์ไอ้ควาย
มาเถอะมา
อ่ะเอาแอดมินเป็นพยานนะแอดมิน
ครับผม
สองพันห้านะผมชนะไปแล้วสองตาเป็นห้าพันตัวนี้ตัวหมื่นหนึ่งถ้าผมชนะรอบนี้เป็นหมื่นห้า
อ่า
อ่าบอกเองนะบอกเองนะครับอ่าผมต่อให้ใช้บังเกอร์เลย
มาเถอะไม่ต้องพูดเยอะหรอกมาเถอะมาเถอะดันมาเลย
แอดมินนะ
พร้อมพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
สามสองหนึ่งเริ่ม
เจ็บไปดิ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 ไอ้สัตว์โอ้แตกยึดแม่งเลย
ควายได้แค่เนี้ย
ปากดียึดแม่ปากดีเหรอเมื่อกี้ปากดีกูไม่จ่ายมึงคุยเลยอ่ะปากดีใส่กูเองบอกเลยกูไม่จ่ายปากดีใส่กูเอง
ผมแก้แค้นเปล่า
มาเถอะไม่จ่ายกูลูกกะหรี่ไม่จ่ายกูลูกกะหรี่ไม่จ่ายกูลูกกะหรี่